ชื่อตัวเลยครับผมวันนี้ผมจะจำลองการเป็น S ตอน นะครับผมเราเล่นกันเลยดีกว่าก่อนที่เราเล่นไป ไปเลย เดี๋ยวมาเร็ว เร็ว เร็ว มันจะไม่ทันแล้ว มา ไปเร็ว เร็ว มา เร็วตำรวจมันจะออกเร็ว เร็ว ได้อยู่ได้ ขึ้นมาเลยน้องแต่ทำไมน้องไม่ใส่ชุดไม่งั้นจะตายนะแมวอวกาศไออวกาศมันไม่มีออกซิเจนไม่ใส่ปั๊บกลับตาย มา ขอบคุณมาก ขึ้นแต่ แบ่งจะอยาก เพื่อนต้องไปใส่ชุดก่อนนะเพื่อน เปิดไม่ก็ไม่ได้ด้วยพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่อง อะไร มากงมาเกียอะไร ดิ้ง เฮ้ยเปิดไว้จรวดมันจะมาวิ่งลิง จรวด เอ็งไม่ไปปิดทำไมเล่า มันต้องเปิดค้างไว้จนกว่าจรวดมันจะมา ปิดเปิด ปิดแล้วเปิดใหม่ มันได้ปะ ไอ้พวกไม่ใส่ชุดนี่โง่ปะเปล่าว่า ถ้าไม่ใส่ชุดไปอวกาศไม่ใส่ชุดไปอวกาศ ไม่มีออกซิเจนมันมาแล้ว เองตายแน่ถ้าเองขึ้นไปอ่ะเองตายแน่ เองตาย พวกเองตายแหละ แต่พวกเองคงโง่เองอ่ะ พวกเองตายแน่นอน ไปใส่ชุดอย่างเงี้ยเอ้า ดูแผนที่แป๊บถ้าออกจากโกจนเป็นสถานีข้างๆก็เป็นดวงจันทร์และก็ตาสูและตาบอดเดี๋ยวนะนี่มันจะตาพุธไม่ใช่เหรอแล้วเป็นตาบอดได้ไงอ่ะครับดูแป๊บ เอาไว้ขั้นตอนการก่อนกัน โอเค แต่สงสัยจริงๆว่าทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มัน เป็นปอดอะทำไมมันไม่เป็นนะเนี่ยอาจออกเนี่ยปอดเนี่ย แต่ ไอ้สองเบคอนเนี่ยมันโง่ มันไม่ใส่ชุด มันไม่ใส่ชุดแล้วก็เหมือนกับว่าเราเป็นเบคอนเจียบปะเนี่ย เบคอน บอกแล้วว่าให้ไปใส่ชุดเลยไปใส่ชุด ยัง แต่ยอมตายใช่ไหมเอ็งโง่ใช่ไหมเอ็งโง่ใช่ไหมเนี่ย ถ้าครั้งหน้าไม่ใส่ชุดเองนะ เอ็งก็ เก็บมันโง่ปะเนี่ย โง่ปะเนี่ย เอ้า เราต้องยอมแพ้ดิต้องยอมแพ้ no ไม่ ไป เพื่อนลาก่อนนะเพื่อนแต่บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนลาก่อน พวกเองขึ้นไปพวกเองตายแน่อย่ามาคิดมากและอย่ามาด่าเราขอร้อง เองโง่เองแล้วอย่ามาด่าเราว่าเราโง่นะ คอยดูตายแน่นอน เป็นออกซิเจนแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตายไหมบอกแล้ว ว่า ใส่ชุดอวกาศ แต่ไม่ได้เก็บแต่มันได้ว่าเก็บบักอีกอ่ะคอยดู ถ้ามันขึ้นไปได้แบบ ดาวพฤหัสอยากไปดาวพฤหัสจังเลย แล้วตรงนั้นคือดาวเสาร์ใช่ไหมแล้วทำไมดาวเสาร์ไม่มีวงแหวนอ่ะ เอสตอตูด วันนี้เราจะมาจำลองการเป็นเอสตอ ตูด แล้ว อย่าลุกนะ โอเค ตอนแรกครั้งแรกอะโมโหมากเครียดมากเพราะว่าเพื่อนอย่างเดียวเลยอะ เพื่อนเนี่ย ตั้งแต่ตอนออกยาน ตั้งแต่ตอนออกจากยาน เตะยานออกแบบผลักยานออกผลักด้วยการลุกออกจากที่ระหว่างยานมันกำลังบินอย่างนั้นน่ะ ทำให้กระเด็นไปทั่วจักรวาลแล้วก็ตาย อย่างนั้นน่ะ และอันที่สามก็คือไม่ให้เข้า แบบบังพื้นที่ไปเลยอ่ะแบบบังไปเลยอ่ะบังแบบไม่ให้ไปอะไร ไปวีนัส พวกเราไปไหนกันนี่ เราไปด้วยกันเนาะเอาไป ห้องนี้ห้องอะไร ห้องอะไรอ่ะไม่ใช่ ไม่มีอะไร ห้องอะไร เฮ้ย มาดูเราจะไปดวงจันทร์กันแล้วเว้ย มีคนไปแล้วเฮ้ยรีบไปมีคน บันเคล ครับ20หุ่นยนต์แต่ทำไมตรงนี้มันเขียนว่า20หุ่นยนต์นะ มัน20กดเพื่อซื้อโอเค ทำไมแปลไทยมันแปลแปลกๆเฮ้ยทางนั้นไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรเพื่อน ขอ เชื่อเราไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะเพื่อนเราจะไป มันไม่มีไปตรงจันทร์ไปที่โลก โง่ไปเนี่ย ตรงนี้เป็น ที่สื่อสาร อะไรอะควบคุมดาวไททัน อ๋อไม่ใช่แม่ ตามมาเพื่อนตามมาตามมา เขียนเลยว่า ตามมา ตามมาตามมาเพื่อนตามมา ตามมา ฟังไทยไม่รู้เรื่องนะครับแปะ เองมา เองมา เองกับ เองเอ้ยไปขับที่ดาวไททันไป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 เราไปดูจันจริง ไปไปไปเราไปกัน ไปใครมันปักธงไว้ตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นไม่มีอะไรเพื่อนเพื่อนอย่างโง่ดิ บ้าห้องนี้มันไม่มีอะไรแค่ห้อง ที่เราลงมาแค่นั้นแหละจะกลับโลกแล้วเหรอ มันเป็นห้องที่เราลงมาตรงเนี้ย ไปเพื่อนไปไปไปเราจะไปตรงจะไป ไป ผมบอกให้ไปนี่ ตัดคิดระหว่างใจมันอะไรโอเค ขอร้อง ขอร้องอย่าลีลาได้ไหมเนี่ยคลิปมันจะยาวเกิน15 นาทีแล้วเนี่ยฮะ ขอร้องไปเลยไปไปเลยไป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 ตัดคลิปเลย เอามันออกจากเกม เอาหน้ามันออกจากเกมน่าไปตรงจัน รอคนดีกว่า ระหว่างรอเป็นแบงยินดีต้อนรับนะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมาเร็วเห็นเงาเร็วเงามาอุ้ยเงา อุ้ยนี่นายมาเร็วเย่เอาอะไรตัวหนึ่งอ๋อเนี่ยมาแล้วกันเร็วพวกเราจะไปดาวไหนไปตรงจันทร์บอ อันนั้นคือกลับโลกเพื่อนอย่างโง่ดิไม่ใช่ อันนั้นกลับโลก เออเราทำแมวอะไร ดูดิอุ้ยห้องนี้ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยควันเต็มเลย เพื่อนอย่างโง่ดิ ห้องอะไรอ่ะ ไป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  ไปกันไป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  ไป ไปวีนัส ไปดาวศุกร์ อะไรอะไร ไปวีนัสกันเหรอ ปรับดาวเทียมนี่คือดาวเทียมเพื่อนหางดาวเทียมดูดิ หางดาวเทียมไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ย กดนี่ กด เราลีลา น้ำมุกเอ้ย เราลีลา เพื่อน ภาษาดีๆต้อนรับลีลาจนได้ประตูเว้ย ข้ามตอนไปดาวได้เลยโอเคเพื่อนโอเค เรามาเลยโอ้โหเร็ว ทุกคนมาเร็ว มันจะไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วเออ ไปกันได้เฮ้ยจะออกทำเอาเขาไม่เรียนที่ไม่ไปอ่ะแต่เขาจะไปดวงจันทร์แทนใช่ไหมโอ้ no เพื่อน เพื่อน no เพื่อนเรากำลังไปดาวศุกร์กันเลย กันเลยโอ้ นี่คือโลกของเรานะคะ อันไหนประเทศไทยอ๋อประเทศไทยยังคว่ำอยู่ อันนี้คือดาวพฤหัสอันนี้คืออะไรดาวศุกร์ปะทำไมมันสะท้อนเหมือนดวงอาทิตย์อันนั้นคือดาวเสาร์ที่โนวงแหวน โนลิง ดังนั้นเราเข้าไปตอนที่เราถึงดาวศุกร์เลยแล้วกันนะไปโอเคเราถึงดาวถูกแล้วโอเคมาตอบคำถามก่อน เบบุกใครหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่เป็นเรื่องในกับสเตชันเลย ซ้อมกลับก็ได้แต่มันน่าเสียดายด้วยคนใจก่อนโอเคเราไปดูจันกันไปกันเลยไปกันเลยไปดูหน้ากันดูหน้า มันจะหลุดอ้วน ประตูปิดเธอทางกลับไปเลยนะประตูปิดยังถ้าไปต่อถึงดวงจันทร์เลยแล้วกันนะโอเคไปกันเลย ประตูปิดแล้ว โอเคทุกคนครับ ไม่ต้องตัดคลิปก็ได้มันเร็วขนาดนี้อ๋อก็ต้องตัดคลิปอยู่ดี แต่เพื่อให้ ว้าว ตื่นเต้นเหรอเนี่ย โอ้ ว้าวนั่นคือโลกของเรานะ มึงเทท่านที่โดน นั่นมันตาสุกที่โดนเสด็จช่างปันอยู่ไม่พายเรือเห็นมันเมื่อ พูดอะไรอยู่ เพื่อน ไปกันเร็วไป ไปไป ทำไมมันไม่ลงอ่ะเอ้ย โอ้ยมันมา ชนะ เนี่ย ตลอดแล้วตลอดแล้ว โอ้ ประตูมันเปิดแล้ว ไปเดิน โอเคประตูไม้ พวกเรามาอาชีวิตได้ตัวกันเถอะไล่ไปของแล้วค่ะ